จิ้งจกฮักแม่งโอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ BI 3ก็ นี่เลยแบ็คมัลติเพลเยอร์ครับต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องแม่งเลยครับ ต่อเนื่องจากวันนี้แหละแต่อัพโหลดแม่งเสร็จวัน แม่งก็เสร็จวันนี้ไม่รู้ว่าอัพโหลดเสร็จตอนไหนไม่รู้มา รอผู้เล่น เร็วดิ ฮะ โอเคได้แล้วครับ ทีมอ๋อพายุทะเลทราย โอเคครับ อันนี้ก็รู้สึกว่ากวดก็เหมือนเดิมครับ ฆ่าผู้บังคับบัญชาครับแต่ถ้าเกิดผมได้เป็นผู้บังคับบัญชา นะครับผมก็จะวิ่งกลับไปฐานทันทีเลย เพราะว่าผู้บังคับบัญชา ไม่ทำไม่ช่วยอะไรนะแม่ง
Enemy team has taken the lead. Your commander was killed.
ไอ้เหี้ยใครขึ้น เว้ย
You are now the commander.
ฮะดูจากการที่ก่อนเซเวอร์อีกแล้วโอเคเดี๋ยวสเกลก่อน โอเคครับมาอีกด่านนึงแม่งไอเชี่ยแม่งด่านนี้มันเป็นด่าน ที่ น่าจะเป็นด่านที่ว่าเรายังไม่ได้เล่นแต่ผมก็พอดูเนื้อเรื่องอยู่นะ ด่านนี้จะเป็นด่านที่ไองาซีมันจะปล่อยปรมาณูนะครับ ซึ่งด่านนั้นก็รอโอกาสที่ผมไปเล่นก่อนนะเดี๋ยวจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะคู่ต่อสู้แล้วมันกำลังเริ่มโอเคผู้บังคับบัญชาแม่งเสือกเป็นงาซีกูเป็นอเมริกา เรื่องมามันก็เจอง่ายกูรู้อะไรอยู่ตรงกลางกูเนี่ย เก็บแป๊บมันคืออะไรหรอ โอเคมันคือว่ากูเป็นผู้บังคับบัญชาจนได้โอเคครับวิ่งหนีดีครับ จะซวยหมาแล้วไงกู โอเค สงสารเพื่อนกูว่ะ แม่ง ผู้เล่นเงา
Enemy commander killed.
ไง สังหารผู้บังคับบัญชา 15โอเคมันมาพอดี
Has taken the lead.
แม่งกูลุยไปเลยดีกว่ากูยอมตายผู้บังคับบัญชาอะไรเงาไอ้เงาคนไทยเหรอเงา พี่เงาพี่ ผมก็เป็นผู้บังคับบัญชานะพี่ พี่ก็หัดเล่นให้ดีบ้างไอ้ชิ
Enemy commander killed.
กูตายแล้ว ใครสังหารกูไอ้หาที่สังหารกูเหรอ อย่างนี้ครับ หัดสลับบ้าง จะรู้ว่าอาวุธไหนดีอันไหนไม่ดี
Your commander was killed.
โอเคเอ้าเราก็เป็นผู้บังคับบัญชาอีกแล้ว
You are now the commander.
ใครสั่งให้เป็นวะฮะ แล้วมึงจะวิ่งไปหาพ่อมึงข้างบนก็ไงฮะ วิ่งไปก็เจอกูดีครับ มาดิกูอยู่ข้างหน้ามึงเองมึงใช้ปืนอย่าบอกว่าปืนยิงนัดเดียวอ่ะ พี่หัดยิงบ้าง พี่ เร่งอะไรของมันนะฮะ ใช่ครับปืนยิงนัดเดียวครับซึ่งไอเราก็มีโอกาสที่ตายจนได้คิดไปแล้ว อ๋อพลังชีวิต 18% สงครามส่วนตัวเปลี่ยนอาวุธเหรอ ไป ก็สแกนทำไมเราถึงอัพเกรดเต็มวะ ขึ้นอยู่ที่เราชอบเนาะ
Enemy commander killed.
มาเดอร์เคียวเราไม่ได้เป็นผู้บังคับบัญชาเราเป็นทหารแล้ว ทหารหน้าใหม่ กลายเป็นแถบ โอเคมาเก็บกล่องอีกว่ากล่องอะไรอย่าบอก อาฮ่าระเบิด ได้ระเบิดกูก็ให้ดีครับพี่ฟรีครับพี่เอาไปเลย ตายเลยครับพ่อมึงแก้แค้นแม่งเลย
Killed.
ไอหานี่มางงเอ้ยอะไรวะ แล้วยังไงฮะ แล้วเอ้าเงียบ เงียบครับงานนี้เงียบเจอแล้วเจอดูเหมือนว่าฝ่ายเยอรมันแม่งจะมีคนเดียวครับ <laughs> นั่นก็คือผู้บังคับบัญชา2 รุม 1ครับ2 รุม 1ไอ้เหี้ยไอ้คนที่ชื่อว่าเงาไปแล้วครับ แมวเล่นอะไรเฮ้ยแมว อยากฆ่าผู้บังคับบัญชางั้นชิบหายแล้วไงฆ่าผู้บังคับบัญชา
Glorious.
เอ้า
Enemy commander killed.
อะไรกู ฆ่ามันได้เว้ย อันนี้กูเทพครับเทพสัก <coughs> โอเคครับเราก็ระวังหลังไว้ด้วยครับ อันนี้ มันอยู่ง่ายไง อย่าเงินอย่าเงินก่อนเงินกูไม่ให้กูไม่รู้ กูอยู่ง่ามึงนี่แหละจะวิ่งไปไหน ยิงมั่วยิงมั่ว เออ เรื่องอะไรของพี่อ่ะ ฮะ ไปแล้วกูไปแล้วซิ่งไปแล้ว ยิงข้าไม่โดนหรอกไอ้กระจอกเอ้ย ได้ยาเว้ยเฮ้ย ใช้ดีครับแม่งกูยิงด้วยใช้ด้วยเทพดีวะเห็นไหม
Enemy commander killed.
ยารักษาฟรี ไอ้งี้ก็มาหาเราจงแล้วเดินได้เว้ย คนฉลาดครับยานี้มันจะเพิ่ม จนกว่าจะเกมมาให้ถึงแม้เลือกเรารถก็จะเพิ่มมาละ อยู่ในเอง อย่าบอกอย่าออกเกมนะอย่าออกเกมไม่ใช่ลูกผู้ชายครับ อาจใช้ปืนแบบปืนโกงอย่างเขาได้ไหมนะฮะ ถ้ามึงว่าอย่าตายเพราะกูไหมฮะ โอเค
Enemy commander killed.
เราฆ่าได้หลายรอบวะ งานนี้มันก็อยู่ข้างบนวะเอ้ยวันนี้ทำไมเรามาเฮฟวะ เอ้ยสมาชิกใหม่มาวะ
1 minute remaining.
หวัดดีเพื่อน sniper อย่าทำตัว sniper เหรอ มีมีดหรือเปล่าล่ะ ถ้าเกิดใครมาใกล้ง่าจะเอามีดแทงง่าจะหลบทำไมอะ เฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยผมโดนรุมอ่ะ ยิงโดนบ้างอีพี่ยิงไม่โดนบ้างแม่ง
Force of nature.
เอ้ย
Enemy commander killed.
เราทำได้งานนี้เราทำได้ครับ โอเคอยู่จุดศูนย์กลางแม่งเลย
30 seconds remaining.
เหลืออีก 30 วิ โอเคอยู่ข้างหลังก็ไง30 วิเดี๋ยวครับผมก็จะลงแล้วครับ เฮ้ยขวามือก็มีว่ะ รอบนี้มันใช้ปืนกลไว้ โอเค เฮ้ยเพื่อนเราโดนฆ่าจากข้างบน
10 seconds remaining.
โอเค 9 8 7ยิงค้างบนนี่แม่งเลยครับยอมตาย อย่า3 2ลงเคาน์เตอร์ เย้เกเอากายพอดีอ้าวเอาคุณจะตายผมจะฟื้นอ่ะ โอ้ยครั้งแรกครับ โอเคสามารถปืนกลมือไทยชนะ50โอ้ส่วนโอ้โหลากยาวเลยงี้ไม่ได้ครับ พอ โอเคอันนี้ไอเราฆ่าได้5 ครั้ง สุดยอดผู้เล่นมีคนเดียวสงสารหายไปแล้วกู <laughs> โอเคครับ ความสำเร็จ พยาบาท แก้แค้น ไปกดใส่อะไรอีกละอ๋อไม่กดใส่ โอเค อันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับตัวใครตัวมันก็ไปละเด้อ